ไหนๆก็กินสินค้าดีแล้วถามจริงๆนะ ถ้านวัตกรรมดีแบบเนี้ยแล้วถ้าเพื่อนพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องเราได้ใช้สินค้าดีๆแบบเนี้ย แล้วมีสุขภาพที่ดีแบบเราเนี่ยก้าวว่ามันโอเคไหม
อืม
โอเคนะแต่ก้าจะมีรายได้ด้วยนะ เหรอเป็นไงอ่ะมาฟังแผน นัดเจออีกรอบก็ฟังแผนเขียนแผนเขียนแผนปุ๊บก็ปิด MD ได้อะไรแบบเนี้ย
อืม
นี่มาที่ไป เสร็จปุ๊บอย่างมีบางเคสมีอยู่เคสหนึ่งชื่อพี่ฟ้าผมก็ไปเดินตลาดกินเวที่หาดใหญ่ไปจี้ไฝ เคยเห็นไฝแล้วเนี่ยไฝอย่างเงี้ย เราก็เดินเฮ้ยทำไมพี่ผู้หญิงคนนี้ดูแบบโอ้ดูมีสง่าราศีมากดูแบบ ดูน่าจะมาเป็นผู้นำให้กับเราได้เขาเปิดร้านจี้ไฝผมก็เข้าไปนั่ง พี่ครับผมอยากจะจี้ไฝตรงหน้าอกตอนเนี้ยมันจี้ได้ไหมครับเห็นว่ามันเป็นไฝเห็นแบบไม่ดีเลยบอกน้องจี้ได้เม็ดเนี้ยเป็นไฝไม่ดีผมก็ไปนั่งสักให้เขาสะกิดไฝ ผมว่าพี่ทำไมพี่แบบดูบุคลิกดีจังเลย <laughs> ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ยังไม่ค่อยรู้จักใครเลยพี่เปิดร้านที่นี่มานานหรือยังแล้วก็ชวนคุยสัพเพเหระแต่คนส่วนใหญ่ชอบให้เราชมหน้าที่ของเราคือชมเยอะๆพี่แต่พี่สวยมากเลยนะผมน้องไม่ได้ละลับละล้วงไม่แบบไม่ได้จะจีบหรือเจ้าชู้อะไรใส่นะพี่เพราะว่าพี่โตแล้วแต่ว่าพี่ดูเป็นผู้หญิงที่เป็นคนโตที่ยังดูมีเสน่ห์มากๆเลยพี่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากเอาจริงๆที่น้องเดินเข้ามาจี้ไฟเนี่ยเขาเห็นว่าพี่เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะน้องเลยเดินเข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็ชมเขาก็เขินใหญ่สามีเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ผมก็เชิญชมต่อหน้าสามีเขาแต่เราไม่แสดงความเจ้าชู้ใส่เลย เราก็แบบ อันนี้เขาก็เขินใหญ่เลยเขาถามพอเราชมแค่นั้นแหละเขาก็ถามเราเลย เอาน้องแล้วน้องมาทำอะไรที่นี่ step เดิมพูดเหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนพูดกับก้า เขาบอกเฮ้ยน่าสนใจว่ะไปฟังได้ไหม ผมก็เดี๋ยวพี่ปิดร้านแล้วพี่ไปเจอผมที่แมคโดนัลด์ ตรงหน้ามหาลัยมอหาดใหญ่เขาก็ไปเขาก็พาสามีไปถึงปุ๊บคุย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 ทุกอย่างเสร็จปุ๊บตอนนั้นบอสเลิกงานแล้วบอสก็มาช่วยปิดการขาย ลง MD เลยอ้าวรอดแล้วเดือนนี้พี่ไปอยู่หาดใหญ่เดือนแรกได้ MD การคนนั้นก็ได้ MD เอ้ย มาแค่อาทิตย์กว่าๆได้ 30,000 กว่าแล้วอะ รอดแล้วบวกกับ สามีของพี่ฟ้าเนี่ยเป็นพนักงานเซเว่น แล้วพี่คิดดูเซเว่นในหาดใหญ่มีกี่สาขา แล้วเขารู้จักกันหมดเซเว่นในหาดใหญ่เนี่ยผมเข้าหลังเซเว่นเกือบทุกสาขาเลยเพราะสามีพี่ฟ้าพาไปนั่งปิดการขายเด็กเซเว่นผมก็ไปนั่งเขียนแผนหลังเซเว่นอะเขียนบนซึ้งอะ วันละ 3S 5S เด็กเซเว่นลงทุนกันเต็มไปหมดเลยตอนนั้นโอ้เริ่มได้โอ้เริ่มตื่นเต้นมันว่ะเสร็จปุ๊บมันมีเด็กเซเว่นคนหนึ่งเป็น เป็นนักเรียนอยู่มหาลัยมอเขาก็ชวนเราครับไปปิดการขายรองศาสตราจารย์ของมหาลัยมอเลย เราก็ไปเลยไปกับบอสเข้าไปนั่งคุยผมก็ไปสปอนเซอร์เขาสุดท้ายโดนเขาสปอนเซอร์กลับ เราไปชวนเขาทำ The Game ส่วนเขาชวนเราทำ Money Game เป็นธุรกิจผิดกฎหมายชวนเราทำแชร์ลูกโซ่เราก็ไม่ได้ทำเสร็จปุ๊บจังหวะเราเดินกลับมาเราก็ไปเจอพี่อยู่คนนึงเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่โรงเรียนดาวในร้อยจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นกระเทย ผู้เป็นกระเทยวัย 40-50 แล้วก็ พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเป็นคนกรุงเทพแต่ย้ายไปอยู่หาดใหญ่ เขาก็ทักเราทักเสร็จปุ๊บเขาชื่ออาจารย์ปิงปองพอทักเสร็จปุ๊บ ก็คุยกับเขา ได้3 วันเขาก็ลง MD หลังจากที่ผมเจออาจารย์ปิงปองคนเดียวชีวิตก็เปลี่ยนเลยแค่คนคนเดียวเปลี่ยนเลยเจอกันโดยบังเอิญด้วยซ้ำไม่เคยรู้จักกัน ชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ สรุปแล้วเดือนที่4ที่ไปอยู่ หาดใหญ่ ก็ได้แสนเดือนที่4ผมได้100,000เดือนที่4ที่ไปอยู่หาดใหญ่เดือนที่4 5 6ได้เดือนละเดือนที่4 5 6 7 8 5 เดือนติดผมได้เดือนละแสนไม่หลุดเลยแม้แต่เดือนเดียวแล้วพี่คิดดูนะ